เขาก็จะเรียนโรงเรียนที่นี่ถ้าแบบช่วงนี้ยังไม่เข้าโรงเรียนก็มีเวลาท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวก่อนที่ย้อนกลับไปคือต้องมีอะไรบ้างกับสิ่งที่เราจะต้องมาตั้งลกหานที่นี่ก่อนว้นนี้เราจะตั้งลกหานที่ในป่าทยุโรปอ๋อทิวลรปไม่ก็คือตั้งแต่แรกอะก่อนที่จะมีเลอากตอนแรกอะก่อนที่จะมีเลอาเราคุยกันมาอยู่แล้วเราดิวกันอยู่แล้วว่าแบบขอให้เลอาอยู่เมืองไทยแบบจนสักสิบขวบนะเพราะว่าจริงๆแบบในการที่เรามีลูกเราก็อยากให้แบบ อยู่ใกล้คุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเขาก็บอกเขาโอเคเขากตกลงในการให้เลอาอยู่เมืองไทยจนถึงสิบขวดแล้วหลังจากนั้นเราค่อยตัดสินใจกันแล้วก็ตอนนี้เป็นไงบ้างเลอาเริ่มชินกแบบับแรกๆมาก็จะแบบว่าใครเขิน,น,นจริงๆอะ่ะเลอาเป็นเด็กที่แบบเขาค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองมากพาไปกองวันแรกคือแบบเขาค่อนข้างแบบกลัวเสียงดังอ,อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบตอนนี้ก็ค่อยๆแบบชินไปเรื่อยๆยะะอะไรเงี้ยค่ะอยางเป็นคนอีคุณภาพงี ไดคนริพัสรคือที่โปรดที่สุดในชีวิตของเขาแล้วเขามีความสุขที่สุดแล้วถ้าสมมติวันไหนเขาจะแบบเขาเห็นแบบบะโมสสวยกลับมาเขาจะแบบไอ้คนริพัสมาหรออะไรอย่างเงี้ยเขาเริ่มชิงอย่างว่าคนเริ่มมาแบบแต่งนอกคนมาพัตรชิงเพราะว่าเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยคนมาแตจะบอกว่าตลกไหมแบบการที่พ่อเขากลับมาแบบพ่อเขาไม่อยู่แค่ปัดเดียวใช่ปะกลับมาแล้วเขาพาแบบเลอาเดินห้างเขาบอก ทำไมทุกคนเรียกชื่อเลอาเลอาอะไรเงี้ยคือบอใช่ค่ะตอนนี้นางเป็นดาวติ๊กตอกค่ะอะไรเงีใช่ดาวติ๊กตอกนี่คือเขาเล่นเองหรือว่าเราไม่ใช่เราเนี่ยแหละเราก็รู้สึกว่าแบบช่วงไอ้ว่าแบบเด็กอ่ะจะมีความน่ารักอ่ะแบบอะไรอย่างเงี้ยความบริสุทธิ์ในการพูดจาเขาเพิ่งเริ่มหัดพูด้วยช่วงสองขวบอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือเขาพูดไปเรื่อยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบมันน่ามันน่ารักดีมันตลกดีอะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างที่เขาพูดบางทีก็แบบ พูดเออช็ตอตฟิลเราเอาอแกนิกอ่ะนางพูดอะไรตลกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบถ่ายเก็บไว้ะค่ะทั้งคุณังจก,ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ารีแอคชัน่นนะคะพี่ไอ้งงมากละ,ะกล่าสุดคือถ่ายรูปกก็แค่แบบโพสแล้วแบบแล้วหันไปทีเห็นเห็นในเห็นในจอตัวเองว่าแบบนางก๊อปปี้ซะทุกอย่าง <c oughs> อะไรอ่าเงี้ยเออคือแบบทำแบบอย่างนั้นนางก็แบบทำตามเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าฉันเซอร์คู่แข่งแล้ว จะลูกลูปเปลี่ยนไปเยอะเขาตกใจไหมว่ารูปฉันเป็นอะไรหมายถึงว่าแบบว่าจะบอกว่าเลอาเป็นเด็กที่แบบชอบ acting เนี้ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วแบบพ่อเขาจะขำว่าแบบฉันรู้แล้วว่าได้ใครมาเพราะว่าคำแรกที่นางได้กินผลไม้อ่ะนางทำหน้าแบบคือแบบเอ๊ะตอนทองฉันก็ไม่ได้ถ่ายดีๆอยู่นีหว่าเลยนะแต่แบบนาจะเป็นความแบบ ลูกสาวดีๆอะไรอ่ะกลัวไหมกลัวลูกจะหมือนเราเกินไปมาถึงว่าเรากังวลมาเพราะว่าทุกคนที่เสมอเป็นคนดีเป็นคนจะมา acting เหมือนว่าเออคิดว่าน่าจะเกินเออจริงหรอถ้าทางที่เราอยู่กับเขาเราไม่เคยแบบสลิดอะไรอย่างนี้นะเราเราแบบตั้งใจว่าจะแบบเป็นแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบแต่เขามาเองเรื่องอะไรอย่างเงี้อะไรมีการมี๊กฟ็อกไหมว่ามันเกิดจากอะไรเราก็ไม่คิดว่าลูกดีๆแต่ทำไม จะบอกว่าเขาได้รับจากแม่และพ่อโดย DNA โดยแบบธรรมชาติมากออร์แกนิกมากความแอคติ้งมาจากแม่ความแบบเห็นอะไรเลอะเทอะหยิบอะไรแตะเท้านั่งเช็ดเท้ามีกลิ่นเหม็นอ,อะไรอยคือแบบเป็นคอนเซนซิทีฟกับเรืองอะไรแบบนี้คือเหมือนพ่อเขาจะแบบงงอะว่าแบบอะไรก็ตามที่มันมีความเป็นชัดเจนในตัวของพ่อกับแม่แลว้ลวบัลลุมในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย มีหงนะคะว่ามีพี่ไอซ์สองคนเขาก็ชอบบอกว่าลูกอ่ะเหมือนเราเราก็บอกว่าลูกอ่ะเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเราเราเห็นอะไรในตัวของเขาไงเพราะว่าเขาจะไม่ได้เห็นตัวเองใช่ป่ะแล้วเราก็ไม่ได้เห็นอะไรในตัวเองอย่างสมมุติมีเรื่องมาเรื่องเราก็แบบไปคอมเพลนว่าแบบเนี่ยเลยอาไม่ค่อยชอบให้หอมทุกครั้งที่หอมอ่ะเขาจะเอามือเช็ดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเออเขาเป็นเด็กแบบชอบมือเช็ดถ้าสู่ไปหอม แล้วสักพักหนึ่งอ่ะไอ้ก็ไม่รู้ตัวเองว่าไอ้เป็นแบบนั้นเหมือนกันเหมือนถ้าเขามาหอบเราก็จะไม่ชอบที่แบบเออมีน้ำลายหรือเหงื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยมาโดนตัวเราก็จะแบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าแบบมันเป็น DNA ส่งต่อซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พันธุ์คนที่สองจะมีกำเนิดเมื่อไหร่ยังเ้ยเฮ้ย้ยเฮ้ยเฮ้้ยเฮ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 ้เฮ้ยเยเฮ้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 ่เฮ้เฮ้ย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  ออพยงังแต่จริงๆก็เพิ่งจะมาเริ่มปีนี้แหละที่เริ่มสึกคือเอาจริงๆนั้นมันรู้สึกเหมือนเพิ่งคลอดเลยอาร์มาเองอะ่ะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเราเพิ่งเป็นคุณแม่มือใหม่อะ่ะแล้วอยู่ดีแบบปุ๊บนั่งสองขวบแล้วหรอเลยอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเข้าใจเลยว่าเมื่อก่อนตอนแรกเลยอะ่ะไม่ได้คิดว่าจะให้ห่างน,ขนา,นขนาดนี้กับคนสองคิดว่าแบบเออจะรีบมีอะไรอย่างเงี้ยพอจะได้แบบ แต่พอถึงเลาตอนนี้มันมเวลาผ่านไปเร็วมากแล้วเราก็ยังอนจอยกับเลยอ่ะแล้วเรารู้สึกพอนั่งคิดว่าฉันต้องกลับไปเริ่มใหม่หรออะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเริ่มแบบ p r o c e s ในการแบบแต่คุณแม่มันก็สนุกหน่อยแต่มันก็แบบนับนับถือน้ำใจคุณแม่หลายๆคนเลยที่แบบมันมันมันค่อนข้างเหนื่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะ,จะ,จะอยู่ในหัวและอยู่ในหัวและเพราะว่าเมื่่อที่ลูกนานารังมาได้ดักใจ่ะการเริ่มแบบ ก็แอบกลัวเหมือนกันว่าเพราะเรารู้สึกว่าเลอาเลี้ยงง่ายมากแบบก๊อกนับนัก,นกคือเรารู้สึกว่าเราไม่เคยปวดหัวหรือว่าหนักใจเรารู้สึกแบบอ้อยหรือกี๊ใส่เขาเลียงไม่เคยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะนี่หรือถือว่าเราโชคดีแล้วแล้วมีคนเราจะโชคดีแบบน,นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แอบมีมาในหัวเหมือนกันแต่จริงๆเด็กแต่ละคนเราอย่าไปคิดแบบนั้นอ่ะมัน,นะมนเขาไม่มีทางที่จะเหมือนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือนะตอนเนี้ยรู้สึกว่าแบบเรายังมีความสุขกับการเลี้ยงเลอาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย<ม> ไอ้เรื่องนี้ได้เข้าที่ประชุมกับเรอาแล้วคุณพ่อถมว่าถ้าจะมีน้องก็จะมีด้วยคนเรายังไงกับคุณพ่อเขาอยากให้มีอยู่แล้วจริงๆเขาอยากมีสามคนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่อายบอกหยุดก่อนค่ะมากสุดในชีวิตตอนเนี้ยด้วยอายุด้วยสองคนเท่านั้นอะไรเงี้ยเราก็จะให้ท้องแฝดแบกไม่ไหวอะไรเงี้ยคือถ้าจะให้ท้องแฝดก็แบกไม่ไหวคือมีโอกาสถ้าสมมติจะให้ท้องอาจจะมีแค่ครั้งเดียวแล้วถ้าสมมติจะต้องเป็นแฝดก็แบกไม่ไหวไงะ แต่ถ้ามันมีก็มาจบนะตามไตามตามดิวนะเราก็เลยบอกว่าแต่ตอนหลังอะเราจะนั่งรถกันลําบากนะเออเออวะเขาก็แบบเออเริ่มแบบเอียงเอียงแล้วแบบเนี่ยถ้ามีกันห้าคนไปไหนมันก็จะลําบากหรือเต่าสี่คนเนี่ยนั่งรถกําลังดีสบายอะไรอย่างเงี้ยแต่ประมีคนที่สองเราเลือกใช่ไหว่าเราจะเป็นแบบผู้ชายหรือว่าก็แล้วแต่ธรรมชาติแต่จริงๆถ้าเป็นไปได้ถ้าตามความแบบอยากได้ผู้ชายเพราะว่าชายคนหญิ่งคนมันก็จะแบบเพอร์เฟกอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วแต่เราแบบ เรื่องเพศอะไรเงี้ยอะไรก็ได้ตอนเลยอธรรมชาติเลยแล้วตอนนี้จะเริ่มเป็นประการตอนนี้เดี๋ยวไว้ก่อนจะให้แบบตองนั่งแถลงตรงนี้หรอคะเธอจูจกท้องไหนรอบนี้ว่าถือเพชยาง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 ไม่มียังไม่มีค่ะแล้วน้องอยากได้นะคะอยากอยากเหมือนกันอยากเหมือนกันเพราะว่าแบบมันขึ้นเลสสีเฉยเลยชีวิตมัน จากเป็นไอวิสนายูสคูลนั้นอะไรเงี้ยจะแบบอายุ 16, 1 6บ7กิ้ใช่ค่ะช่แบบทำรายการยูสคูลนะคะตามโรงเรียนเป็นแบบเด็กมัธยมไวไัยใสแล้ววันอยู่ดีวันนี้แบบเฮ้ยที่ฉันแบบกล้าเข้าสู่เลขสี่แล้วอะไรเงี้ยจะสี่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบด้วยตามวัยเนาะที่ตามคุณหมอบอกเพราะว่าพออายุเยอะขึ้นการมีลูกทุกอย่างมันก็จะมากขึ้นตามแบบปัญหาอะไรมันจะมีมากขึ้นอะไรเงี้ยถ้าสมมติมีเร็วได้ก็ดี เล,เลยค่ะคืนนี้ 1> 1> อยู่ค่ะแล่าเนี่ยไงมาสามเดือนนี้ไอดูแบบเหนื่อยก็คือแบบว่าใช่มาแน่อยู่กี่วันคะพี่ไออยู่ยาวอยู่ยาวจริงๆเขาไม่อยู่ยาวจริงๆอ่ะคือด้วยความที่บ้านเราค่ะเราจะสร้างอยู่ที่นี่แหละแต่ตอนนี้ยังยึมอยู่บ้านคุณตาคุณยายก่อนเพราะว่าบ้านที่เราสร้างกันเน่ยยังไม่เสร็จดีเลยมาสามปีแล้วเท่าดีเลยเท่าอายุเลยอ่า จริงๆค,คือ<ห>แผน,<ห>นคือแผนตอนแรกอะบ้านจะต้องเสร็จตอนที่เลยอาจจะคลอดเพราะเราวางแผนกันแล้วว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวบ้านเราจะเสร็จแบบต้นปีนี้นะอะไรเงี้ยเราก็ <ๆ S 2> แบบโอเคถ้างั้นเราก็มีลูกกันได้เลยเนาะลองดูไหมเราบังเอิญเลยอ่ะก็มาอะไรเงี้ยก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวพอเราคลอดอก็จะตรงกับช่วงที่แบบบ้านเสร็จพอดีจนตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยบ้านจริงะบ้านไม่สดิค่ะบ้านพอกลับมา นอยามก็ช <Cornell. S 2> ี้น้ำมาขึ้นตึกีล้วนะแต่ก็คือคือเราตั้งใจว่าแบบจริงๆเขาตั้งใจจะเบสอยู่ที่นี่อยู่แล้วแต่นะตอนเนี้ยบ้านเรายังไม่เสร็จอะไรเงี้ยค่ะโอเคขอบคุณค่ะย้ายฟังอย่ามาบอกก็มีปัญหาหนึ่งสอมสาม